นี่เป็นต้นผักขี้เหล็กจำนวนมากที่ปลูกไว้เป็นแถวยาวตามคนาของนายคำไมพลน้มแท่งชาวบ้านของม่วงตําบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันจังหวัดชนบุรีซึ่งสามารถเก็บยอดเก็บใบไปรับประทานและก็นำไปขายสร้างรายได้เสริมที่ดีให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งโดยนายคำไมได้กล่าวว่าปกติต้นก็จะทํานาและก็ทําเกษตรผสมผสานหลายอย่างและเห็นว่าต้นขี้เหล็กเป็นพืชที่ปลูกง่ายและเป็น ที่ชื่นชอบของหลายคนจึงทดลองเก็บมเมล็ดต้นขี้เหล็กที่แก่ที่อยู่ตามริมทางมาทำการเพราะเป็นต้นพันธุ์จากนั้นจึงได้ทำการขยายคนาและก็ทำการปลูกผักขี้เหล็กซึ่งนอกจากจะปลูกตามคนาแล้วยังปลูกไว้ในพื้นที่ว่างรอบบริเวณบ้านอีกด้วยรวมขณะนี้ตนได้ปลูกผักขี้เหล็กไว้จำนวนรวมกว่า1,000ต้นแล้วซึ่งนอกจากจะมีผักขี้เหล็กไว้รับประ ทานแล้วยังได้เก็บยอดผักขี้เหล็กมาต้มขายและก็เพาะต้นพันธุ์ผักขี้เหล็กขายอีกด้วยสามารถสร้างรายได้เสริมที่ดีให้กับครอบครัวครับเห็นว่าวันนี้ปลูกผักขี้เหล็กนี่เพระม่นเป็นท่านต้นหรือเปล่าครับนี่ครับครับ่านก็ต้นนั่แหละครับพ่านก็ต้นแล้วครับแลับเอามสุกง้า้ครับเพื่อได้เอาผักขี้เหล็กมาปลูกลายไปนี่ครับโอ้ยที่แรก็เห็นมันอยู่กลางโัวกลางท่างอะไรน่า แรงหยงนาฝนมันก็หนาแรงป่านไดมันก็ยังออกยอดให้กินโยอะสันดอกเลยจับมะเพาะเบิ้งสันดอกมันพอได้บ่ไปหาหน่วยหายังตามถนนหนทางมะเพาะเพาะผลเพาะได้เลยนะก็เลยขยายพันธุ์ได้ก็เลยมะเพาะสันนะเริ่มต้นเพาะเอาหน่วยไม่ที่ตังไหครับเอาพ่อหน่วยแก่ๆมันมาตากแห้งให้มันไนออกแล้วไนมันไปลุกเงินเงินมันเพาะน้อยๆนี่แหละ แต่ได้ด้ดินปุกดินพ่อเขาครับดินปลูกเนีน้อยๆนี่แหละครับแล้วก็นโดนมาไหนมันมันแข้งต้นนกันมากเฮ้ยเดือนเดียวบ่บ่เพราเดือนน่ะสิก็มือเนี่ยขึ้นมากเพราะอยู่สองเดือนลงลงปลูกได้เลยอันนี้ลงปลูกเลยครับเห็นผมเห็นปลูกย้ายไปทั่วไปที่ปลูกยุ่งใสนะครับเนี่ยปูกบางทีมันวางตามให้ตามหน้าตาม ข่างข้องขาะยังปลูกไปเวันละครับโอ้ทั้งนาบ้านกันนี่เพราะว่าเพราะว่าจะคลองกันนี่เอ๊ที่ติดที่ติดข้องครับปลูกเป็นข้องเหรเห็นมีทงแน่น้ำรับเห็นเขาน้ำรับบูเขานีน้ำน้ำกันแท้นปลูกไปเวันละครอ้รู้แบบพันกว่าต้นโอ้พันกว่านเหรอครับครับถูกโดนปัไหนครับไงปันไหนยังสามารถเก็บยอดออกมาโอ้ของผมมันผมได้สามเดือนผมเก็บเหล่า กับว่าต้นพ่อคาสอกเดี๋ยวมันเด็ดยอดเด็ดยอดมันหลายต้นผมก็ได้หลายโลกเถื่อนหรอละเอามาลวดไปเม็ดนั่นนี่ครับกับกับกับเอามาขายเป็นแบบดครับบัวนี่เอามาต้มขายไอเป็นโล่ลหอละบัวมันใหญ่ขึ้นมากบันี้ก็โอ้ที่อดบ่อยเลยปูขิงเม่ดมาบ่าตองค์นน้ำบัวตังห์นน้ำบ่เก็ใส่ปุ๋ย อ๋อไม่ถี่ไแล้วแต่ไม่ถี่ไงไงสวยไงเช่บ่าต่ายไงอีกต่างหากกับกับกับโอ้วัธรรมดาตอนนี้ผมเห็นว่าริมมีการขายต้นพันธุ์น้ำมันดิครับครับวันนี้มันมีคนพู้นั่นว่าบอ้ว่หงแน่พู้นี่แหงแน่มันหลายคนหลายผมก็เพาะขายเดี๋ยวหลายเพาะขายเลยเพาะขายเลยเหรวสามพันกว่าต้นน้องหันวัดอย่างแรงแล้วโอ้าะว่ามหาวิทยาออครับนธุนก็คือมีต้นฝักกิเล็กอันไหนใหญ่ๆเอาก็ไปเก็บ ให้เอามันล้นหรือว่าไปเก็บเอาเอาไปเก็บเอาทั้งต้นดนีสุดครับอ๋ออนั้นมันล้นเนี่โอกาสพะมันมันมันใหญ่เนีมันมันอาจจะเป็นเชื้อล่าใช่ไหมมันก็อาจจะเสียก็ได้เอาต้นฟักแกทั้งทึ่งแล้วมาตากแหงอันนี้เลยขันผู้ใดบ่เฝ้าผมก็แนะน้ามาไปหาตัวงวยแหงแถวนั้นเพาะเองรดผู้เฮ็ดตามก็หลายคนอยู่เดินเนี่ยกันเพาะหลายจังหวัดอยู่เนี่ยว่าเขาโทรมาถามผมก็บอกแนะนําพาก็เริ่มเพาะแล้วเขาก็ได้ผล ของเขาอยู่ครับเพราะจำเป็นต้องมาซื้อต้นผมหรอกผมแนะน้ำเขาจะบอกไปว่ามันสิละกับกับกับอ้าวจะไอไอมันเกี่ยวกับหนาฝนหนาแรงมัยังปลูกครับยังปลูกนี่มันก็สิเกี่ยวอยู่ไอ้หนาฝนนี่เข้าเข้าการดูแลรักษาหรือย่างมันมันกาง่ายพันหนาแรงนี่มันตอนเขาบาท่านได้ติดเอาลงใหม่ๆนี่ก็มีเสี่ยงโค้มเสี่ยงที่ตายแต่การเพาะหนาฝนนี่ปล่อยทิ้มเลยละฮอดสายฝนพุ่น งานเขาเงยเด็ดเลยรับมึงเลยมือตองยาดมันบอกตองยาดเลยครับมันติดพื้นร้อนดีเดี๋ยวสบายเลยครับัเอาถ้าพี่น้องสนใจครับอยากศึกษาเรียนรู้นะครับอยากได้ความรู้อยากแลกเปลี่ยนกันหรือว่าอยากได้ต้นพันธุ์ครับเอาไปลองปลูกพักกิ่เล่เบ้างนะครับอ่าอย่งไรครับติดต่อไปไหนตรงไหนโอ้ติดต่อขันยูกไก่ก็อย่างเม้าบ่งเนี่ยขันยูกไก่ใครโทรมาถามหล่อนบอกบดนนั่แหละครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อผมบอกว่าพอเองปลูกเองลูกหล่อนมันไม่อยากหรอกไงไงวันนี้ เล็กที่สใสพ่อได้เิ้นแหละแต่ย่าออน่ัยมันโรนมันโรนว่นนนนนาจ,จีเป็นเชื้อล่าพ่อว่าเกิด เอาหน่วยแก่ๆทั้งหุนตอยออกมาตากแดดมันโคมันเอาไปห้วยไปใส่ก็เก so toys, ิดดอกับากันยครไก่กันโชมาถามก็ได้เบอร์โชผมก็ศูนย์หกสามหนึ่งเกรหนึ่งหนึ่งสามสี่หหรือคุณคุณขมไหมพูนน้ำแท่งน่ะหรือในเฟ b บุ๊ก็ขไหมพูดน้ำแท่งนะครับคึกษาหาเรื่องกันได้บอกีหวังคมมลูกบอกวันเท่าที่จะของลูก ครับผม,ขอบ,ผมขอบคุณไไหลายๆครั<อ>บขอบคุณครั<อ>บ